ไหนครับครับ
อาเล็ก แล้วประกาศว่าจะไม่เล่นหนังผี
ใช่ถ้าเล็กจะไม่ผิดอะเล็กเคยแบบเหมือนเรียกพูดในวงสัมภาษณ์แบบนี้แหละว่า มันจะเป็นแบบ คือเวลามีคนถามว่า อยากรับบทอะไรเมื่อก่อนอะตอนสมัยเราแบบ20กว่า
ค่ะ
มีคนถามว่าอยากรับบทอะไรอีกไหมแล้วก็แบบบอกพูดบทนู้นบทนี้แล้วแบบ เราก็เหมือนเคยพูดว่า จะไม่รับเล่นหนังผีเด็ดขาดเพราะว่า กลัวมากๆอะไรเงี้ยฮะแบบไม่เคยเจอนะแต่ว่ากลัว
แล้วยิ่งครั้งนี้มันเป็นแบบเรื่องจริงด้วยอะพี่เล็กทำไมถึงแบบเออ
เออ
ทำไมถึง
ใช่คือ
ถึงตัดสินใจรับ
จริงๆอย่างที่บอกครับผมว่าตอนอ่านเรื่องย่ออะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าผีคือผีอ่ะมีแน่ๆแหละด้วยความเป็นหนังผีเนาะแต่ว่ามัน ในส่วนของการเป็นนักแสดงเราได้เห็นตัวละครที่เราจะได้รับอะ มันมีอะไรนอกเหนือจากไม่มันไม่ใช่แค่กลัวผีกลัวผีกลัวผีแบบนั้นอะมันมีเรื่องราว ของครอบครัวของชีวิตของตัวนักแสดงของตัวละครอะที่มันน่าสนใจครับผมแล้วมันก็ใกล้ตัวกับคนดูด้วยเลยว่ากับใกล้ตัวกับ คนไทยหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจเราก็เลยแบบอยากเล่นขึ้นมา
อย่างนี้เราต้องไปแบบมีไหว้พระขออะไรไว้ล่วงหน้าเลยไหมคะ
เออ
จริงๆเมื่อกี้นอกเหนือจากที่พี่โขมเล่าเรื่องความผิดพลาดด้านเทคนิคต่างๆที่มันเกิดขึ้นตลอดการทำงานเนี่ยของผมเจอตั้งแต่ตอน cast ตอนไป cast เลยก็คือฉากที่มันมีผี ในบทอะที่ผม cast อะ ผมไม่พูดตรงนี้แล้วกันอันนี้พูดได้ไม่ได้ spoil อะไรผมไป cast ทั้งหมด6 ฉากที่มันมีฉากให้ผม cast 6ฉาก3ฉากอะเป็นฉากธรรมดาไม่มีผี ในนั้นเป็นฉากพูดคุยธรรมดาแต่อีก3ฉากอะเป็นฉากที่มีผีในนั้น แล้วพอ cast เสร็จวันรุ่งขึ้นอะ ตอน cast ตอนถ่ายเสร็จตอน cast อะเขาก็มีให้เขาก็เช็คฟุตกันในกล้องถูกไหม ก็ปกติแต่พอวันรุ่งขึ้นอะ มี3ฉากที่เสียงหายก็คือ3ฉากที่มีผีแต่อีก3ฉาก ปกติก็เลยต้องไป cast ใหม่3ฉากนั้น
ก็
เรา
ก็เลยแบบ
ยังรับอยู่เหรอ
เชื่อ
ก็เลยน่าขนลุกดีมันแบบ เฮ้ยคือถ้าเกิดว่ามันหายไม่กี่หายแบบ หายทุกฉากหรือว่าหายแบบ ฉากปกติด้วยเราก็คงแบบไม่ได้แบบขนลุกขนาดเนี้ยแต่พอดีซีนที่มันหายไปเสียงในฉากที่มันหายไปฉากที่มีผีหมดเลย ไอฉากพูดคุยกันปกติไม่หาย
แต่ก็ยังรับอยู่ไหว
พอเครื่องรางเลยไหม
สู้ได้เหรอสู้ได้ไหม
ไม่ก็ไม่ได้ไม่ถึงกับพงแต่ว่าเล่าให้แม่ฟังนะแม่ก็บอกว่ามันก็แบบ คือเรามันก็อาจจะเป็นความผิดพลาดทาง เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่า ก็เราคนไทยเนาะก็แม่ก็บอกว่าจะทำอะไรก็ขออนุญาตก่อนหรือว่าแบบ อะไรอย่างงี้เขาก่อนก็ดีอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าพกติดตัวก็อุ่นใจสบายใจในการถ่ายทำ
มีไหมมีพกไหม
แต่จริงๆก็ไม่ได้พกไม่มีพกแต่ว่าเดี๋ยว วันที่เริ่มถ่ายคงจะมีพกไปบ้าง
เออ
และปกติเราเป็นคนมี sense เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้างไหม
ไม่มีเลยศูนย์
ใช่ไม่น่าจะเจอล่ะ
ก็ไม่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกครับผมก็ เราก็ตั้งใจทำงานของเราไปแล้วเราก็เราไม่ได้คือด้วยความที่เรื่องข้างบ้านอ่ะมันเป็นเรื่อง เล่า จาก คนจริงๆซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงได้อะไรเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยฮะซึ่งเราเองก็เราเรียกว่าเราเองก็ไปทำงานด้วยความ ตั้งใจ แล้วก็ไม่ได้มีความไม่มีเจตนาจะลบหลู่หรือว่าจะเล่าในทางเสียหายหายจะทำให้มันเสียหายหายแล้วกันครับผม ก็คิดไว้แบบเนี้ยแล้วก็คงจะขออนุญาต อะไรก็ตามหรือว่าใครก็ตามผมก็คงจะขออนุญาตก่อนถ่ายทำอย่างวันนี้ที่มาทำบุญเนี่ยอะไรก็แบบ ตั้งจิตแบบขออนุญาตอะไรไว้ด้วย
เอาง่ายๆไม่อยากเจอ
ไม่อยากอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีใครอยากเจอหรอกมัน ก็มีคนที่อยากเจอเนาะแต่ผมไม่อยากเจอ
แต่มีหลอนไหมล่ะคุณเล็กมีหลอนไหมล่ะเพราะว่าเราก็เหมือนกลัวๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยในกับ
เอาจริงๆคือตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องจริงเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องวันเนี่ยเดือนหน้าครับผม
เอาเหรอ
เล็กอะด้วยความที่ยังไม่เคย
ค่ะ
ยังไม่เคยรับไม่เคยทำงานเกี่ยวไม่เคยรับหนังผีไม่เคยเล่นละครหรือหนังผีอะ ยังไม่เคยเจอบรรยากาศในกอง คือตอนเนี้ยยัง มีคืนหนึ่งเคยนอนคิดว่าแบบ กลับจากกองไปเป็นไงแบบเราไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นนานๆแล้วแบบอยู่บ้านนอนปิดไฟอยู่บ้านถ้าบ้านตัวเองอะนอนปิดไฟนอนคนเดียวได้ แต่ว่าแบบก็มีแอบคิดเหมือนกันว่าแบบ กลับจากกองดึกๆเราจะเป็นยังไงก็แอบคิดเหมือนกันนะ
เออก็ยังอินอยู่กับการ
ใช่ใช่ใช่น่ากลัวนะ
เออแต่
อย่างนี้ก็ต้องขอคำปรึกษาจากแฟนเราไปครับเพราะว่าเขาเล่นหนังผีมาก่อน
เออ
เออใช
คุณผีอนงปะ
่
ถ้าจำไม่ผิดภาพยนตร์
ใช่ใช่ตอนโบถ่ายก็มีเจออะไรแปลกๆเหมือนกันแต่ว่าก็
เออ
นั่นแหละก็คงเล่าให้ฟัง
แล้วเขาให้คำปรึกษาหรือยัง
เขาก็บอกว่าให้พกไปให้พกแบบให้พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอะไรเงี้ย แต่ว่าประเด็นคือตอนถ่ายโบอยู่อังกฤษ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อพอดีเลยเขาเลิกเรียนพอดี
ซึ่งตอนผมนอนเขาน่าเรียนอยู่
อ่า
เป็นเรื่องนะ
แต่น้ำหนักที่หายไป10 โลนี่ไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เนอะ
ใช่ครับก็จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่าก็ยังมีเดี๋ยวยังมีโปรเจกต์ที่ต้องผอมที่ต้องลดน้ำหนักอะไรเงี้ยฮะ
10 โลเลยเหรอครับ
สิบ
ตอนนี้ลดไปประมาณ9
ทำยังไงเล็กถึงน้ำหนักลงได้เร็วขนาดนี้
ก็ออกกำลังกายคุมอาหารครับผมคุมอาหารนี่เป็นสิ่งที่ยากมากซึ่งจริงๆตั้งแต่เกิดมาเล็กไม่เคยทำได้แบบ ได้ถึงขนาดเนี้ย ช่วงนี้น่าเป็นช่วงที่หุ่นดีที่สุดในชีวิตแล้วก็ต้องทำต่อไปครับผมเพราะว่าโปรเจกต์ยังไม่เริ่ม
มัน
จะยาว
มันต้องโชว์เหรอคะหรือว่ายังไงเราถึงต้องแบบทุ่มเทขนาดนี้เลย
มันมีเออ เออ
มันไม่ได้โชว์ขนาดนั้นมันเป็นเรื่องของ character ที่แบบที่เรา เราอเล็กก่อนหน้านี้อาจจะใหญ่ไปอาจจะหมีไปหน่อยอะไรเงี้ย
เป้ามันก็ต้องกี่กิโล
ตอนคุมอาหาร มันยากขนาดไหนอ่ะเพราะว่าเราต้องถ่ายรายการด้วยไง
ตอนคุมอาหารยากมากเพราะว่าด้วยความที่เล็กเป็นคนหนึ่งอะ ไอเรื่องงานอะเรื่องถ่ายรายการอะมันเป็นเรื่องรองเพราะว่ามันเราไม่ได้ทำทุกวัน
เออ
แต่ว่าไอเรื่องหลักๆที่มันยากเนี่ยคือเพราะเราเป็นคนชอบกินไงพอเราเป็นคนชอบกินปุ๊บอะ ไออาหารที่กินตอนลดความอ้วนอะ มันก็จะเศร้านิดนึงแต่ว่าโชคดีที่แบบด้วยความที่เราเป็นคนชอบกินพอดีเราก็เลยจะไม่ได้แบบคือคนส่วนใหญ่เวลาบอกว่าต้องลดน้ำหนักต้องคุมอาหารเนี่ยทุกคนจะคิดว่าอะอกไก่ไข่ต้มบรอกโคลี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเล็กอะด้วยความเป็นคน
เออ
อยู่สายอาหารอยู่แล้วเล็กก็จะ สรรสร้างเมนูที่มัน
เออกินง่าย
ดีกับสุขภาพด้วยแล้วก็อร่อยด้วยประกอบกับแม่ก็แบบสนับสนุนเต็มที่แม่ก็จะทำให้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเป็นเมนูที่สุขภาพดีด้วยแล้วก็อร่อยด้วยมันเลยทำให้ทำได้นาน
อ่า อ่า
แสดงว่าของหวานกับของมันไม่แตะเลยสิ
แต่ปกติผมไม่กินของทอดอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วไม่ค่อยกินอยู่แล้วครับผม
แล้วตอนที่ลดนี่มันอะไรที่มันแบบว่าอยากที่สุดเลยแล้วไปกินมื้อแรกแบบเวลาเป็น
อ่ะแต่ใน
cheat day อะไรอย่างเงี้ย
แป้งแป้งแป้งอะไรก็ได้แป้งแป้ง แบบพิซซ่าอะไรเงี้ย แบบยังไม่ได้กินนะอยากกินราเมงอะไรเงี้ย
อย่างตอนลดโบเขามียั่วยั่วไหม
ไม่มียั่วแบบไหน
ยั่วไม่ใช่ยั่วไม่ว่าอาหารดิ
อาหารอาหาร
ชวนไปกินชวนไปกินปกติ
ยั่วแบบพี่เล็กคะเนี่ยเหรอ
ปกติเราชวนกันไปกินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อร่อยไหม
พี่เล็กคะ
พี่เล็กครับอาหาร
กินพิซซ่ากันไหมคะเงี้ยเหรอ
แล้วก็ชวนกันไปกิน
เอออร่อยแบบทำหน้าทำตาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีคือพอเราลดน้ำหนักใช่ไหมเวลาเจอโบเราไปชวนไปกินอะไรชวนไปกินข้าวกันอ่ะ โบเขาก็กินน้อยลงด้วยตามปกติแบบโดยปริยายเพราะว่าเขาเองก็จะรู้ว่าเราอ่ะตรงเนี้ยเราลดอ่ะเพราะว่าเราต้องทำงาน ไม่ได้ลดเพราะความต้องการส่วนตัวอะไรเงี้ยพอมันมีงานเข้ามาเกี่ยวเขาก็จะแบบสนับสนุนมากขึ้นแล้วตัวเขาเองอ่ะพอปกติเขาจะเป็นคนสั่งเยอะไงสั่งอาหารเขาจะสั่งเยอะมาก เราก็จะคอยแบบพูดว่าเออพี่ไม่กินนะอันเนี้ยหนูกินคนเดียวหมดหรอ อะไรเขาก็จะสั่งน้อยลงทันทีสั่งน้อยลงโดยธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบลดไปด้วยกันได้
แต่แกไม่ได้หักดิบใช่ปะเพราะว่าแกไปทำรายการอาหารด้วยต้อง
เป้า
ไม่หักดิบไม่หักดิบคือเล็กเองก็ด้วยความที่เล็กเรียนเรื่องพวกนี้มาด้วยเนาะแล้วก็ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วย
กิน ไปถึงของทอดอะไรอย่าง
ทำให้แบบตอนนี้มีความรู้เรื่องโภชนาการเยอะมาก
กี่เดือนอะ10 โลอะที่
ที่ลดลงไปเนี่ยประมาณ 9 โล 8-9 โลครับ
ไอ้เก้าโลอะ ทำ
เล็กตั้งเป้าไป
ผมก็
มาตั้งแต่
ขนาดไหน
ทำมา40กว่าวันแล้ว
โอ
วะเร็วอยู่นะ
้ แล้วตั้งเป้าว่าจะต้องลดไปกี่กิโลเลย
ตอนนี้ก็คือจริงๆมันโอเคแล้วแหละกับการทำโปรเจกต์ที่ต้องลดน้ำหนักครับผมแต่ว่าก็อยากให้มันเล็กลงไปกว่านี้อีกหน่อยนึง ก็ไม่ได้ตั้งเป้าน้ำหนักขนาดนั้นน้ำหนักเป็นเหมือนแบบ มันพอมันเป็นตัวเลขมันตั้งเป้าง่ายไงแต่จริงๆก็อยากดูที่รูปร่างดูที่ หน้าตาที่มันแบบ แบบเปลี่ยนไปให้สมกับ character อะไรเงี้ยจริงๆก็อยากลดลงไปอีกหน่อยนึงอะฮะอีกสัก 3-4 โลก็ดี
พี่เล็กถามเรื่องพี่โบโพสต์แหมลื่นเชียวนะ
ครับผม
ไอจี
หลายคนแบบแอบโยงไปเฉยว่าไปเอ๊ยยังไงรถมีเลขใดหรือเปล่าอะไร
สงสัย
อ๋อขายของไงไม่มีอะไร ขายของนะ
ใครพอ
โพสต์รอให้คนรอเข้ามาดูไลฟ์ขายของ
อ๋อไม่ใช่ว่าหล่อลื่น
ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่ใช่หล่อลื่นอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ลื่นไม่หลอดช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินไขมันลำไส้มันแห้งนิดนึง
หล่อ
ไม่ค่อยลื่นตอนเนี้ย
เออแล้วอย่างนี้โบเขามีแผนไปต่างประเทศอย่างนี้เราจะไม่ตอมใจหรือผอมลงมากกว่าเดิม
ใช่มันก็คงง่ายกับการลดน้ำหนักของผมมากขึ้น
อ๋อคือเตรียมตอมใจเลยเหรอ
อ๋อตอมใจ
ไม่ใช่ไม่มีคนชวนกิน
อ๋อ
ไม่ก็ นั่นแหละครับผมก็ให้น้องเขาไปเรียนเป็นสิ่งที่น้องเขาอยากทำ
พอเราให้ข่าวไปแบบว่าเราจะใจหายอย่างงู้นอย่างนี้โบเขามีมาพูดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ก็ไม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษเลยแต่เราบอกเขาตลอดอยู่แล้วว่าแบบ เออ หนูไปพี่ต้องแย่แน่เลยหนูไปพี่ต้องแย่แน่เลยอะไรเงี้ยต้องคุยคนบอกคุยกันตลอดว่าแบบน้องน้องคุยกันบ่อยๆอะไรนะเพราะว่าเราเป็นห่วงนะ
จะเหงาไหม จะเหงาไหมไม่มีคนชวนกินไม่มีคนชวนคุย
บังเอิญว่าช่วงที่น้องไปอ่ะแบบ เนี่ยหนังอะไรเปิดกล้องพอดีมันก็แบบเราจะค่อนข้างยุ่งมากพอดีเลยด้วยมันก็คงช่วยบรรเทา คงแบบโฟกัสกับงาน จนแบบถ้าเกิดว่าไม่มีงานอ่ะเราก็คงจะ
ไป
แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่าน
อ่า
ถ้าไม่มีงานเราก็คงจะฟุ้งซ่านนะผมแต่พอดีว่ามันมีงาน เข้ามาเยอะเลยช่วงกรกฎาคมด้วยความแบบช่วงนี้ฮอตด้วยอะไรเงี้ยก็เลย <laughs> แบบมีงานพอมันมีงานมันก็คงจะแบบทำให้เราโฟกัสกับงาน ได้มากขึ้นแล้วก็ คงจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะ คิดถึง น้องมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
จะบินไปเยี่ยมเขาบ้างไหม
กับกันเออ
จะบินไปเยี่ยมเขาบ้างไหมเนี่ย
ก็จองตั๋วไปแล้วครับผมก็
อ๋ออังกฤษแค่ปากซอยอะเนาะ
จะไปช่วงใช่จะไปช่วงน้องเรียนใกล้ๆเสร็จอะไรเงี้ย
กับกันถ้าพี่โบเหงาเราจะทำยังไงแบบช่วยเหลือเขาถ้าเขาเหงา
ถ้าเกิดเขาเครียดในการแบบว่าฝึกภาษา
เออเรียน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เราก็คือ ก็เตรียมมาแล้วว่าช่วงที่น้องไปน่าจะเป็นช่วงที่นอนนอนน้อย เพราะว่าเราดึกแล้วน้องยังไม่ดึกไง แต่ว่าก็เราก็อยากถ้าไหวเราก็อยากจะแบบถ้าน้องเหงาขึ้นมาหรือว่าแบบ เครียดหรืออะไรขึ้นมาเราก็ต้อง standby อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ปกติของเขา
มีข้อตกลงอะไรกันไหมจ๊ะเพราะมันห่างกัน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่เรา
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับผมแค่อยากให้เขา อยู่กรุงเทพอ่ะอยู่ไทยอะเราไม่ค่อยเป็นห่วงไงเพราะว่าเขามีคนคอยดูแลเยอะมีคนขับรถมีแม่มีผู้จัดการคอยดูแลแต่พออยู่ที่นู่นมันก็คงแบบ เราก็อยากให้เขาโทรหาบ่อยๆหรือมี